สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีจัดการข้อมูลกิจกรรม Facebook สำหรับเพจอีเวนต์เพื่อใช้เก็บกิจกรรมในการใช้ฟังก์ชัน Command Slash Ship หรือการเพิ่มคำสั่งซื้อผ่าน Gochat ในระบบ Gosell นะคะ ให้ร้านค้าเปิดหน้าเมนู Gochat ของระบบ Gosell ขึ้นมาค่ะ จะคลิกที่สัญลักษณ์แชทหรือที่เมนู Social Commerce ก็ได้เช่นกัน จากนั้นให้ไปที่เมนูตั้งค่า เข้าไปที่วิธีจัดการข้อมูลกิจกรรม Facebook ส่วนนี้จะแสดงเพจที่ร้านค้าได้เชื่อมต่อไว้กับระบบนะคะ จากนั้นไปที่ปุ่มดำเนินการ คลิกแก้ไขค่ะ ให้เลือกเพจอีเวนต์สำหรับ Dataset ร้านค้าจะต้องตั้งค่าชุดข้อมูลในเพจของร้านค้าก่อน สำหรับวิธีการตั้งค่าชุดข้อมูล แอดมินแปะลิงก์ไว้ที่ Description ให้แล้วค่ะ เลือกเพจอีเวนต์แล้วคลิกบันทึกได้เลย จากนั้นไปที่ช่องแชท เมื่อไหร่ก็ตามที่ร้านค้าใช้ Command Slash Ship ระบบจะสร้างคำสั่งซื้อฉบับร่างขึ้นมาให้ และที่เมนูรายงาน รายงาน Conversion API Report ระบบจะเก็บอีเวนต์เริ่มขั้นตอนการชำระเงินขึ้นมาให้ทันที และเมื่อทำการปรับสถานะคำสั่งซื้อฉบับร่าง เป็นคำสั่งซื้อจริง ระบบจะเก็บอีเวนต์เป็นสั่งซื้อ หรือหากเป็นการคีย์คำสั่งซื้อผ่านหน้า Gochat ก็จะเก็บอีเวนต์เป็นสั่งซื้อให้เช่นกันค่ะ ร้านค้าสามารถใช้งานตัวกรองเพื่อกรองข้อมูลที่ต้องการ ตามช่วงเวลา ช่องทาง เหตุการณ์ วิธีจัดการกิจกรรม และสถานะได้ค่ะ สำหรับเพจอีเวนต์จะเก็บอีเวนต์เริ่มขั้นตอนการชำระเงิน และสั่งซื้อ ซึ่งทำให้เก็บข้อมูลลูกค้าที่ยังไม่ได้สั่งซื้อ และลูกค้าที่สั่งซื้อจริง แต่สำหรับ Dataset จะเก็บข้อมูลลูกค้าที่สั่งซื้อจริงเท่านั้น ดังนั้นร้านค้าสามารถนำข้อมูลรายงานไปวิเคราะห์เพื่อปรับใช้ในการทำการตลาด มากกว่าการจัดการกิจกรรมในรูปแบบเพจอีเวนต์นะคะ และนี่ก็เป็นวิธีจัดการข้อมูลกิจกรรม Facebook รูปแบบเพจอีเวนต์ของ Gochat ในระบบ Gosell นะคะ หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ